สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วนะคะ มาพบกับแม่เพนอีกแล้วกับ อ้าว ตัวป่วนมาแล้ว <laughs> อยากมาสบายดีบ่อะ สบายดีจ้า คำแพงแกงส้มมาทักทายสบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้จะออกตัวไหนลูก ชี้ให้แม่หน่อยสิ จะออกตัวไหน ชี้หน่อย มาจังไม่หยังแล้ว ชี้ตัวหนึ่ง มาชี้ตัวหนึ่ง
นี่
อันไหน
นี่
อันนี้บ่ ถูกไหม
ถูก
ถูกจริงๆ นะ สาธุ ขอให้แตกสามตัวเด้อเนาะ ถูกสามตัวท้อน แม่จะได้มีตังค์ซื้อหนมให้คำแพงกินไง แม่จะมีตังค์ซื้อหนมให้คำแพง พาคำแพงไปเที่ยวลาวไง ไปไหม
ไป
ไป โอเค สีทะเบียนรถพี่ประหัสค่ะ ที่แม่เพ็ญเขียนไว้นี่เนาะ 3649 เพิ่นมาซี้ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นบอกเนาะ 63649 สาธุ ขอให้ 49 มาเด้อเนาะค่ะ 49 มาเต็มเต็ม 649 เนาะ สาธุ แตกสามตัวตรงท้อน ปู่เอ้ยย่าเอ้ย เนาะ แม่เพ็ญจะมีกำลังใจสู้ต่อค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ถืกฮานอยมาหลายมื้อแล้ว เบิดตูด <laughs> ถืกซื้อตัวใดก็บ่ถืก ซื้อตัวใดก็บ่ถืกค่ะ เพราะว่ามันเป็นมีหยังก็บ่ฮู้เนาะ จั่งซี้แหละ ช่วงเป็นจังหวะเนาะค่ะ เป็นจังหวะของดวงเฮา ดวงรายวัน แล้วก็ดวงมื้อ ดวงอาทิตย์ ดวงเป็นวัน สี่ห้ามื้อจั่งซี้เนาะ มันเป็นจังหวะชีวิตของเฮา แล้วก็เป็นจังหวะดวงของเฮาค่ะ เอาเนาะ แม่เพ็ญกะได้เล่าความฝันให้ฟังไปเบิดแล้วเนาะ ว่าแม่เพ็ญฝันแบบใด แล้วกะมีหยังแหน่เนาะ ให้ FC ทางช่องฟัง ก่อนหลังๆ สองสามมื้อ สองสามมื้อหลังเนาะ แม่เพ็ญฝันเห็นพญานาคอยู่ที่ดอนทรายน้ำโขง ว่าเพิ่นขึ้นมานอน มานอนอยู่ที่ดอนทรายน้ำโขง แม่เพ็ญเห็นเพิ่นแล้ว เพิ่นกำลังจะลงน้ำเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ลง เพิ่นก็เหลียวหันหน้าหันข้างมาจั่งซี้แหละ เบิ่งหน้าแม่เพ็ญเนาะ เบิ่งหน้าแม่เพ็ญแล้วก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ แสงเทิงหัวน่ะ จะเป็นแสงสีทอง สีอิหยัง แล้วก็ส่วนโตข้างหลังเพิ่นจะเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้า สีน้ำเงินจั่งซี้น่ะเนาะ แล้วก็อีกโตหนึ่งเนาะ อีกโตหนึ่งก็เป็นสีดำเนาะ จะนอนเรียงกันอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าโตที่แสงฮุ่งเอื้อมลามอำลามนั่นน่ะ หันหน้ามาเบิ่งแม่เพ็ญ จ้องแม่เพ็ญ แม่เพ็ญทั้งย้าน ทั้งตกใจ แล้วก็ทั้งดีใจ ทั้งจักสิไห้ จักสิหัว แล้วก็ย่อมือขึ้นว่า ปู่เอ้ย ขอให้ลูก ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จในการงานการเงินทุกๆอย่าง ขอให้ลูกเจอแต่สิ่งดีๆ ว่าซั่นเนาะ เจ้าของก็ขอนำปู่นั่นล่ะเนาะ ปู่หันหน้ามามองมาเบิ่งเจ้าของเนาะค่ะ FC แล้วปู่ก็ หลังจากที่เฮาเว้าแล้วปู่ก็เลื้อยลงน้ำไปค่ะเนาะ เป็นหาดทรายค่ะ ที่เพิ่นขึ้นมานอนเฮียงกันอยู่เนาะ แต่ว่าองค์สีดำ องค์โตอื่น องค์อื่นเนาะ บ่หันหน้า มีแค่องค์เดียวนั่น ที่ว่าแสงสะท้อนหันหน้ามาหาแม่เพ็ญจั่งชัดๆเลยค่ะ ก็คือเมื่อคืนนี้คือกันค่ะ เมื่อคืนนี้ฝันว่าจะไปงานกับพี่พัดเนาะ นั่งรถกระบะคันนี้ล่ะไป จะไปงาน จะไปนั่งรถกระบะไป มันเจ้าของกะมีคำแพง มีพ่อ มีแม่จั่งซี้นะ มีเพ็ญ มีพี่ประหัสไป ขี่รถไปแรก ไปเจอช้างเนาะ ช้างที่เขาเจ้าจะเตรียมแห่ เตรียมไปแห่งานนั่นแหละ งานอีหยังบ่ฮู้ว่าอยู่ในกรุงเทพฯเนาะ ช้างนะเป็น 10 10 โตค่ะ แต่ว่าแต่งตรงองค์ทรงเครื่องให้ช้างเบิดทุกโตแล้ว แต่ว่าช้างนั้นว่า เจ้าของช้างว่าเพื่อเขาสิอาบน้ำ เขาสิอาบน้ำว่าซั่น ช้างก็ถอยหลังลงไป ถอยหลังลงอันจากคลองนะ แต่คลองมันเป็นแต่คลองชันจั่งซี้ภูเนาะ ช้างมันก็ถอยลงไปเบิดทุกโตเลย เอาทั้งก้น ทั้งก้นนี่แหละ ถอยไปเบิดทุกโตเลยค่ะ ไปแช่น้ำเนาะ แม่เพ็ญก็ไปต่อกับพี่ประหัสก็ไปต่อค่ะเนาะ เป็นแบบนี้ ผู้ใดแปลได้ แปลได้ตัวเลขดีๆเนาะ ก็แปลให้นำเนาะค่ะ บางเทื่อเอาไปตามฮานอย หรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้เนาะ ส่วนแม่เพ็ญเล่นงวดนี้ก็คือ 349 649 549 เนาะ แล้วก็ 438 เนาะ แม่เพ็ญเล่นงวดนี้ค่ะ สามตัวเด้ คันสองตัวก็มีประมาณหกเจ็ดคู่ หลายอยู่ <laughs> เล่นหลายอยู่ ถ้าถูกมากก็ได้แต่ทุนคืนค่ะ FC คันถูกแค่ล่างเนาะ คันถูกล่าง คันถูกทั้งบนทั้งล่างอาจจะได้กำไรค่ะ แม่เพ็ญจะเป็นคนแบบนี้เนาะ ถูกอยู่ ถูกทุกงวด แต่ว่าได้แค่ทุนคืนค่ะ เพราะว่าบางเทื่อก็ถูกอันอั้นจ่ายครึ่งจั่งซี้นะ FC มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ส่ำใดเนาะ เฮามักเล่น ซื้อปานหางว่าวพู้นแหล้ว FC ยาวปานหางว่าวพู้น <laughs> เอาคุยหลายเว้าหลายยายห่าง FC จะเบื่อค่ะ แม่เพ็ญจะพา FC ไปตามแนวทางปู่ 40 แล้วก็เลขฝันแม่เพ็ญ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางฮานอยกันตอน 5 โมงครึ่งเนาะค่ะ กันเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและกดไลค์ กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ วันค่ะ เอานี่เนาะค่ะ FC กะมาเบิ่งเลขฝันแม่เพ็ญก่อนเนาะค่ะ FC ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็ของปู่ 40 วันนี้เนาะ แม่เพ็ญจะเอาเลขฝันมาให้ FC ทางช่องได้เบิ่งค่ะ ถ้าแม่เพ็ญฝัน แม่เพ็ญจะเอานามสัตว์เนาะ นามสัตว์ลาวค่ะ อยู่ลาวเขาจะเป็น 53 กับ 93 เนาะ เลขนามสัตว์อยู่ลาวค่ะ 39 93 53 35 ส่วน 59 59 แม่เพ็ญเอาตัวเลขที่แม่เพ็ญมักมาใส่ให้ซื่อๆ เนาะ นี่ค่ะ ถ้าบ่มักก็ตัดออกค่ะ เป็นตัวรอง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทะเบียนรถของพี่ประหัสเนาะ 3649 ผู้ใดอยากเอาไปตัดเล่นก็ได้ค่ะ ฮานอยเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ สำหรับสี่ตัวนี้ ส่วนรัฐบาลไทย 34 ก็ออก 34 หรือว่า 43 ก็ออกไปแล้ว 36 63 ก็ออกไปแล้ว เหลือแค่ 64 39 49 เนาะค่ะ เหลือแค่นี้ เหลืออยู่สามคู่ค่ะ เนาะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ แม่เพ็ญก็แค่เอามาเป็นแนวทางให้ FC ทางช่องซื่อๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญบ่อุบอิบบ่บอกเนาะค่ะ เวลาฝันบ่บอก เวลาถืกจั่งว่าเจ้าของฝันจะว่าใหม่เนาะ แม่เพ็ญก็มาให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ FC นี่ค่ะ คำแพงชี้ให้ตัวนี้ล่ะค่ะนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ถูกไหม ถูก เพิ่นว่านี่เนาะ เอา ส่วนเลขมีที่มาวันนี้ เลขมีที่มาวันนี้ให้มา 41 27 42 47 12 17 เนาะค่ะ นี่ค่ะ FC ถ้า FC มักก็ตามได้ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ FC ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพ็ญนำมาให้ FC ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านค่ะ ได้แล้วเลขมีที่มาเนาะ 41 27 42 47 12 แล้วก็ 17 มาต่อที่ของปู่ 40 กันเลยจ้า ส่วนของปู่ 40 วันนี้ได้มาฮานอยวิ่งรูด 1 กับ 7 ค่ะ เอ้า บ่ได้เบิ่งอันตัวเน้นปู่ หาปู่เน้นให้ตัวใดเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญกะเบิ่งให้แล้วค่ะ ปู่ก็ให้มาวิ่งรูดเด่น 1 กับ 7 จับคู่ 12 13 18 19 37 37 87 97 และ 67 วันนี้ปู่เน้นให้ที่ 12 18 37 แล้วก็ 97 ค่ะ นี่เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 7 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้น บ่ได้เน้นค่ะ จับคู่ให้ 12 13 17 โอ้ย 18 19 ค่ะ 37 87 97 67 วันนี้ปู่เน้นให้ที่ 12 18 37 แล้วก็ 97 เนาะ เว้าหลงหน้าหลงหลัง สับหน้าสับหลังอยู่เนาะค่ะ เอฟซี หลงหลงลืมลืม เป็นเบลอๆ อยู่ค่ะ เป็นนิสัยขี้ลืมค่ะเดี๋ยวนี้นะ ถ้าว่าอายุหลายจักสิเป็นจั่งใดเนาะ ขนาดส่ำนี้ก็ยังว่าขี้หลงขี้ลืมค่ะ เอาหน้าไปเป็นหลัง เอาหลังไปเป็นหน้าแล้ว บ่คิดสภาพเจ้าของสิเฒ่าสิแก่มาค่ะ เอฟซี จะบ่ลืมฮอดลูกฮอดผัวพุ้นบ่ เดี๋ยวนี้ คือมาลืมคักลืมแน่แท้ หลงแท้ หลงหน้าหลงหลังคักแท้เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ โอ้ เขียนวันที่ผิดเด้นี่ เอฟซีคะ แม่เพ็ญเขียนวันที่ผิดเด้อ วันที่ 16 เด้อนี่นะ ให้เอฟซีทั้งช่องแปลงให้แน่ค่ะเนาะ คงจะฮู้กันค่ะว่ามื้อนี้วันที่ 16 เนาะ แปลงให้แน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 16 ค่ะ อะไรลูก อะไร ไปไหนมา ฮะ
เอามะม่วงมา
มะม่วงบ่ เอา หวัดดีจ้าก่อน แต่มะม่วงมา คำแพงทำไมเก่งจังเลย นับเลขให้ฟังหน่อยสิ ไหน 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 คนเก่ง เร็ว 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 โอ้ย หนอ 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 ตุปุ คือพอคักหนานั่นน่ะ ลูกพ่อชัดๆ เลยนี่ จักรยานเนอะ เอาปั่นจักรยานให้เอฟซีดูหน่อย ไป ปั่นไปข้างนอก นู่น ปั่นไปนู่นไป ปั่นโชว์หน่อย ปั่นโชว์หน่อย ซื้อจักรยานมายังไม่ปั่นเลย ปั่นแค่วันเดียวล้มก็ไม่ปั่นเลย กลัวมันเนี่ย กลัวล้ม ไม่ล้มหรอก คำแพงก็ต้องจับแข็งๆ นะลูกนะ คำแพงก็ต้องจับแข็งๆ นะ นะคะ อ่ะ ปั่น ปั่น ปั่นได้ไหม ปั่นเลย เก่งมาก เอา ก้นนั่นน่ะ ยับเข่านิดนึงตัว <laughs> ยังบ่ถนัดค่ะ บ่ค่อยขี่ ขี้ย้านล้มมื้อนั้นแล้วบ่กล้าขี่เลยค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้ตัวเลขมาฝากเอฟซีทั้งช่อง ครบทุกเซียน ครบทุกอาจารย์แล้วเนาะ ฝากเอฟซีทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ด้วย เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านด้วยเด้อค่ะเนาะ เลขจะถูกบ่ถูกก็เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีทางช่อง บ่ว่าจะเป็นแม่เพ็ญ บ่ว่าจะเป็นเซียนทุกเซียน อาจารย์ทุกอาจารย์เนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปตลอดเด้อค่ะเนาะ อย่าถิ่มอย่าปะแม่เพ็ญกับน้องคำแพงนะคะ ฝากด้วยค่ะ จ้า เก่งจังเลย บ๊ายบายด้วย นี่ บาย โอเคค่ะ ชน ตึ้ม แอะ ตาย <laughs>